ว่าพระเจ้า มีทางให้เราทำและมีงานให้เราทำและในที่สุดพระเจ้าจะอวยพรเรา อาเมนนะครับรูปสุดท้ายท้ายที่สุดเราอ่านพระคัมภีร์นี้ด้วยกัน ทิโมหนึ่งทิโมธีอ่ามัทธิวนะครับ บทที่เจ็ดข้อสิบสามจงเข้าไปในประตูแคบเพราะว่าประตูใหญ่และทางกว้างนั้นนำไปถึงความพินาศและคนทั้งหลายที่เข้าไปทางนั้นมีมากวันนี้ประตูแคบเล็งถึงการที่เราเองยึดพระเยซูไว้และก็แบกกางเขนตามพระองค์ไปวันนี้เรารู้ว่าพระเจ้าทรงอวยพรเราผ่านการที่เราติดตามและเดินในทางของพระเจ้าเรายืนขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน ฮาเลลูยาข้าแต่พระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้าขอพระองค์ทรงโปรดสถิตท่ามกลางเราทรงอยู่กับเราทั้งหลายผู้เป็นพระเจ้าที่เราทั้งหลายเชื่อและรักและมั่นคงในทางพระองค์วันนี้เรารู้แล้วว่าการที่เราจะติดตามพระเจ้าด้วยความมั่นคงในพระเจ้าการที่เราจะเรียกพระเจ้าว่าพระบิดาว่าพ่อนั้นเราจะมีความภาคภูมิใจและไม่ละอายเลยวันนี้เราจะมีเป็นคนที่ยอมรับว่าเราจะต้องเผชิญความทุกข์ยากลำบากเมื่อติดตามพระเจ้าแต่เรารู้ที่สุดว่าพระองค์จะทรงอวยพรและพระองค์ทรงดีต่อเราพระเจ้าพระเจ้าพระบิดาในนามพระเยซูคริสต์ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายที่จะเดินในทางของพระเจ้าฟ้าสวรรค์เป็นอย่างไรขอให้ทางเดินของเราเป็นอย่างนั้นในแผ่นดินโลกฟ้าสวรรค์เป็นอย่างไรขอพระองค์ทรงโปรดอวยพรให้ชีวิตของเรานั้นอยู่ท่ามกลางฟ้าสวรรค์ในแผ่นดินโลกนั้นขอให้เราทั้งหลายมีอาหารประจำวันที่เราจะรับประทานกินและดื่มอย่างมีความสุขเพื่อเราจะได้มีชีวิตสรรเสริญพระเจ้าขอให้เราเป็นคนที่ห่างไกลจากความชั่วร้ายทั้งปวงพระเจ้าข้าที่เราจะมีชัยชนะเหนือความชั่วร้ายทั้งปวงและให้จิตใจของเรานั้นจะเป็นจิตใจที่อภัยแก่ผู้คนมากมายที่ดูไม่น่ารักต่อเราแต่เราจะมีใจที่อภัยและรักเขาเหล่านั้นพระเจ้าขอพระองค์ทรงโปรดให้เราทั้งหลายนั้นที่จะขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดอภัยบาปแก่เราพระเจ้าข้าวันนี้ขอบคุณพระองค์สำหรับการเลือกชีวิตเราเข้ามาอยู่ในทางของพระเจ้าเป็นสาวกของพระองค์และเราทั้งหลายจะติดตามพระองค์ไปจนกว่าชีวิตจะไปอยู่กับพระเจ้าในฟ้าสวรรค์จนกว่าจะจากโลกนี้ไปเราทั้งหลายจึงขอบพระคุณพระเจ้าในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนเราร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเราประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อา เม
ฮาเลลูยาพระเจ้า
น เชิญพี่น้อง สักหนึ่งท่านอธิษฐานเผื่ออาหารเที่ยงนี้ด้วยกัน
ฮาเลลูยาพระเจ้า ฮาเลลูยา
อนุประสิทธิ์เชิญเลยครับ
ตอนนี้พี่น้องให้เราอธิษฐานเผื่ออาหารประจำวันด้วยกันพี่น้องฮาเลลูยาสาธุการแด่พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารประจำวันวันนี้ที่พระองค์ทรงประทานผ่านผู้จัดสรรจัดเตรียมที่ให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ดื่มกินในวันนี้ขอพระพรที่มาจากพระองค์ทรงโปรดเมตตาอวยพรผู้ที่มีกำลังที่จัดสรรจัดเตรียมอาหารในวันนี้เมื่อดื่มเข้าไปแล้วมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยเถิดพระเจ้าข้าที่เราอธิษฐานกราบทูลพระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับอาหารประจำวันวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เมื่อแต่ละครั้งที่